อีกนานไหมครับรถไฟมาเนี่ย
สิบเอ็ดโมงสิบ
โมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงสิบ
เอากี่โมงแล้ว
ยังเลย แต่นี้เพิ่งสิบโมงสิบเจ็ด
เอออีกชั่วโมงนึง สิบเอ็ดโมงสิบ
โอ้ยอีกชั่วโมงหนึ่ง
เดินดูตลาดกันดิเนี่ยเข้าไปข้างในกัน
เอางี้ฟ้า
เพราะว่าอะไรมันอร่อยแล้วหอยอะไรนะหอยเปรี้ยวหอยดองอะเนาะ
เออหอยดองงูตรงนู้น
เอางี้ฟ้านับหนึ่งถึงสามให้เขาให้เขาหุบให้ดู
เออ
เออตะโกนดิรถไฟมา
ไม่เชื่อหรอกเขาก็มีมีเสียงตามสาย
อ๋อ
ฝรั่งมา
เนี่ยเดินเข้าไปดูเลยเนี่ยของทะเลของแห้งข้างในมีของขายเยอะ
นึกว่าจะมีของแจกเยอะถ้าของแจกเยอะจะเข้าไปเลยอ่ะ
อืมเสียเงินดิ เดี๋ยวกลับบ้านไกล บ้านมันสวย
ตลาดรถไฟ ตลาดร่มหุบ ตอนนี้ห้องหุบทางนี้ ไป โอ้ของกินเฮ้ยมะพร้าว เจอมะพร้าวแล้ว เจอมะพร้าวแล้ว รถไฟแม่กลองตลาดร่มหุบ
ร่มหุบค่ะ เยอรมันร่มหุบ อ่านไหมอ่ะ
ไอ้ไอ้ดูไอ้
อืม
เขาถ่ายแต่ตรงนู้นกันตรงนี้เขาไม่ถ่ายกัน เขาไปแยกกันอยู่กับทางนู้น
อืม
ไอ้นี่เขาเนี่ย
นี่สลับราง มืด มืด
我哋我哋
ไปนู่นกัน
พี่ไม่เคยถ่ายน้องหรอกถ่ายแต่คนอื่นพี่อะ
แสนรู้
ไม่เอาเนาะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายติดไปด้วย เหมือนมาด้วยกันกับเขาอะ อะไร อ่ะ ขอเข้ากล้องมั่ง
มา อันนี้อะไรอ่ะ
บาทร้านไฟฟินิก
จะเดินสะดุดบ้างวิดีโอเหรอ โอเค มา
อ๋อ
กล้องไหนวะเนี่ย เดินสะดุดหมอน
เอออยากทำบ้างเว้ย ทำเสร็จแล้วก็ลงเพลง มีคนดูห้าคน
พี่ จะเดินสะดุดหมอนมองรถไฟหนูได้ไรเยอะได้เลยเนี่ย เดิน เดินสะดุดไอ หมอนรถไฟอ่ะ ปากบานเลยนะหนูอ่ะ <laughs> ถึงขั้นหาตรึม
ว่าว่าว่าทางรถไฟมันจะผ่านให้
เดินสะดุด
ไปเดี๋ยว
แล้วอยู่ ทางรถไฟ หัวหายกันบ้างล่ะ
ยังไงตูนคุณตูน
อุ๊ย จะได้ใส่ฟอ
ยาวมายาวมาจ้า เย็นเย็นเดียนปิงปิงปิงจ้า พาวเวอร์พาวเวอร์จ้า ชิ้นหลายชิ้นหลายจ้า เย้จืออ้อสื่ออ้อสื่อจ้า เย้บ้างคุณน้ำไหมคะ
ทำทุเรียนกัน
ไป
ฮะ ว้าว แล้ว พา เอาหนูมาฆ่าเนาะผ่านแต่คนสวยๆเนาะ พี่เนาะ
Viele Leute in diese Richtung.
เอาหนูมาฆ่าด้วย
เฮ้ยเขาเดินเราเดินย้อนสอนป่ะเนี่ย
Excuse me?
เราเดินย้อนสอนป่ะเนี่ย อุ้ยตาย มันเหมือนเราจะเดินย้อนสอน
ถ้าจะรอถ้าจะรอลงหกชั่วโมง
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยกลับมาใหม่
อาจจะมาตรงเราวันนั้นมาวันนั้นมาไปงี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไงเข้าไปนี่ไง เนี่ย เนี่ย
รถไฟไปมาเป็นชั่วโมง
อืมไป เดี๋ยวไปวางแผนมาใหม่